The stage is set. It's showtime.
เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับ The Final เกม Free to Play First Person Shooting Multiplayer ที่วางคอนเซปต์มาอยู่ในธีมของรายการการแข่งขันชิงรางวัล ผู้เล่นจะรับบทเป็นผู้ท้าชิงที่จะเข้าไปต่อสู้แข่งขันกับผู้เล่นทีมอื่นในโลกเสมือนจริง สิ่งที่พิเศษแรกเกี่ยวกับการนำเสนอของเกมนี้ก็คือ แต่ละทีมจะมีชื่อเรียกเฉพาะและทุกๆ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น The Final จะมีผู้บรรยายเกมการแข่งขันที่คอยพากย์ไปด้วย อารมณ์เหมือนเรานั่งดูบอลแล้วก็มีทีมพากย์บรรยายให้ฟัง องค์ประกอบนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศระหว่างเล่นนั้นเหมือนกับเราได้เข้าไปเล่นเกมชิงรางวัลจริงๆ โดยมีผู้คนจากทั่วโลกจับตาดูอยู่ เกี่ยวกับ gameplay นะครับ การควบคุมขั้นพื้นฐานก็จะเป็นไปตามมาตรฐานของเกม First Person Shooting ตั้งแต่การเคลื่อนที่ที่ประกอบด้วยการวิ่ง กระโดด ย่อตัว วิ่งแล้วกดย่อเพื่อสไลด์ตัว หรือว่าการหาที่กำบังครับ ใน part ของ Shooting ก็จะมีทั้งการยิงแบบไม่เล็ง และการยิงผ่านศูนย์เล็งที่จะแม่นยำมากกว่า ผู้เล่นแต่ละคนจะมี Equipment ติดตั้งมาให้ 4 อย่าง ได้แก่อาวุธหลัก 1 อัน และ gadget 3 แบบ เช่นระเบิด Frag Grenade ระเบิดเพลิง ระเบิดควัน Glue Grenade ที่เป็นการสร้างมวลเกราะป้องกันขึ้นมา Equipment หลาย ๆ อันจะมีความจำเพาะกับตัวละครด้วยนะครับ หลัก ๆ ก็คืออาวุธประจำตัวที่จะไม่ซ้ำกันแน่ ๆ ซึ่งจะเชื่อมโยงไปยังประเภทของตัวละครครับ The Final จะแบ่งตัวละครออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ Light ตัวละครที่มีขนาดเล็กที่สุด แต่ก็มาพร้อมกับความว่องไวและคล่องตัวที่สุดทว่าก็ต้องแลกมาด้วยความถึกทนที่น้อยที่สุดเช่นกัน อาวุธที่ตัวละครชนิดนี้สามารถใช้ได้ก็จะมีตั้งแต่มีดที่เป็นอาวุธสำหรับการโจมตีระยะประชิด ปืนพกแบบ automatic อย่าง M11 ที่มีอัตรายิงที่เร็วมากๆ หรือว่าจะเป็นปืน Sniper Rifle SR84 ผู้เล่นที่เป็นสายซุ่มยิงก็จำเป็นจะต้องเล่นตัวละคร Light เท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถใช้ Sniper Rifle ได้ อาวุธณตอนเริ่มเล่นจะมีให้เลือกใช้ 2 แบบ ซึ่งเราสามารถปลดล็อกเพิ่มได้ด้วยเงินภายในเกม ซึ่งเงินก็จะได้จากการเล่นจนจบแมตช์นั่นเองครับ ตัวละครยังมาพร้อมกับทักษะความสามารถพิเศษในหัวข้อที่เกมเรียกว่า Specialization หรือว่าความชำนาญเฉพาะทาง เราสามารถติดตั้งความสามารถพิเศษนี้ได้ 1 อย่างครับ เริ่มจาก Light ที่จะมีสกิล Grappling Hook ที่ทำให้เราเคลื่อนที่ไปด้านหน้าหรือว่าขึ้นสู่ที่สูงได้อย่างรวดเร็ว กลไกของ Specialization ก็จะเหมือนกับ Equipment นะครับที่ผู้เล่นสามารถปลดล็อกเพิ่มได้โดยใช้เงินในเกม ซึ่งความชำนาญเหล่านี้ถ้าคุณผู้ชมเล่นไปสักพักก็จะเริ่มมองออกครับว่า มันคือกลไกที่ผู้พัฒนาออกแบบและคิดมาแล้วว่าความสามารถเหล่านี้จะส่งเสริมกับ character ของตัวละครได้มากที่สุด และยังนำไปสู่แนวทางการเล่นแบบเฉพาะทางอีกด้วย สกิลอีก 2 แบบที่เราสามารถปลดล็อกเพิ่มให้กับตัวละคร Light ก็คือ Cloaking Device อุปกรณ์อำพรางตัวที่ทำให้ฝั่งตรงกันข้ามมองเห็นเราได้ยากขึ้น คือผมยังไม่ได้ปลดล็อกสกิลนี้นะครับ แต่ว่าโดนมากับตัว เมื่อเราได้ปะทะกับ Light ฝั่งตรงข้ามที่ใช้อาวุธระยะประชิดเข้ามาโจมตีเราจากด้านหลังโดยที่เราไม่ทันเห็น หรือว่าอีกสกิลหนึ่งก็คือ Evasive Dash ที่ทำให้ตัวละคร Light สามารถ dash หลบอันตรายได้ ตัวละครประเภทที่ 2 ก็คือ Medium ครับ Medium จะเป็นตัวละครที่มีพลังขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับกลาง ทั้งความอึดและความเร็วในการเคลื่อนที่ ตัวละครประเภทนี้จะสามารถใช้ปืน Assault Rifle AKM ที่มีอัตราเร็วในการยิงที่ไว กับระยะยิงที่ถือว่าค่อนข้างไกลหวังผลได้ หรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกเป็นปืนลูกโม่ R357 ที่ยิงช้าหน่อย แต่ว่าการทำ damage นั้นถือว่าสูงกว่าปืนทั่วไปครับ Specialization ของตัวละคร Medium จะประกอบด้วย Healing Beam ปืนยิงลำแสงรักษาที่ทำหน้าที่เติมเลือดให้กับเพื่อนในทีม สกิลตั้งป้อมปืน Guardian Turret และ Reconnaissance ที่ช่วยตรวจจับศัตรูรอบตัวเป็นระยะเวลาสั้นๆ ในส่วนของ gadget ที่พิเศษมากๆของตัวละครชนิดนี้ก็คือ Defibrillator ที่ทำให้การชุบชีวิตเพื่อนในทีมเกิดขึ้นได้ทันที ต่างจากการชุบแบบปกติที่จะต้องรอเวลาแป๊บหนึ่ง ฉะนั้นพอเราได้เห็น Equipment และความชำนาญเฉพาะทางของตัวละครชนิดนี้นะครับ มันก็ทำให้เราเห็นภาพครับว่าบทบาทของ Medium น่าจะมีด้วยกันหลักๆ 2 แบบ ได้แก่การเล่นเป็นสาย support ที่ช่วยเติมเลือดแล้วก็คอยชุบเพื่อน แต่ว่าจะเล่นเป็นฝ่ายสนับสนุนในด้านของการโจมตีก็สามารถทำได้ดีครับ เอาล่ะและสุดท้ายก็คือตัวละครประเภท Heavy หรือว่าแท้งประจำเกมนี้ อาวุธเฉพาะตัวในตอนเริ่มต้นก็จะมี Light Machine Gun กับ Sledgehammer ที่ใช้โจมตีระยะประชิด แล้วก็ยังสามารถใช้ทำลายพื้นอาคารกับกำแพงตึกได้ด้วย Heavy จะโดดเด่นเรื่องความอึดถึกทน ที่มาพร้อมกับสกิลเริ่มต้นอย่าง Charge and Slam ที่เป็นการระเบิดความโกรธก่อนที่จะพุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับสร้าง damage ให้กับสิ่งกีดขวางและศัตรูที่ขวางทาง gadget เฉพาะตัวของตัวละครนี้ก็คือโล่ป้องกัน หรือว่าปืน RPG ที่ผมชอบใช้มากๆ อีกทั้งถ้าคุณผู้ชมเล่นแล้วรู้สึกติดใจอยากเป็นสาย Heavy แบบยาวๆ ตัวเลือกปืนใหม่ๆที่สามารถปลดล็อกได้ก็จะมีทั้งปืนไฟ ปืนลูกซองอัตโนมัติ แล้วก็ปืนยิงระเบิดครับ ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นตัวละครแบบไหนก็ได้นะ และเกมก็ไม่ fix ว่าในทีม 3 คนจะต้องมีตัวละครครบทั้ง 3 แบบ เราสามารถเลือก Heavy ทั้งทีมเลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกเล่นแบบผสมผสาน จากนั้นก่อนเข้าเกม Equipment ทั้ง 4 ชนิดนั้นเราสามารถเลือกเป็น 2 ชุดระหว่างชุดใช้จริง แล้วก็ชุด Reserve ในทางปฏิบัติก็คือถ้าเราเล่นแล้วตาย ในช่วงระยะเวลา cooldown ก่อน respawn ณตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปเลือกเปลี่ยนอาวุธและ gadget เพื่อปรับให้เข้ากับกลยุทธ์และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ในด้านของแผนที่ The Finals ก็มีแผนที่ให้เราได้เล่นหลากหลายแบบ ซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างชอบการออกแบบแผนที่ของเกมนี้นะครับ map นั้นถือได้ว่าเป็นจุดเด่นที่เรามองข้ามไม่ได้ ฉากบางฉากจะเป็นตึกที่อยู่ห่างๆกัน และเราจะต้องอาศัยแท่นกระโดดหรือว่าสลิงสำหรับข้ามไป การวิ่งไปโดยที่ไม่ระมัดระวังก็อาจจะทำให้เราตกลงไปได้ ภายในตึกก็มีโครงสร้างที่สามารถลัดเลาะเข้าไปได้หลากหลายเส้นทาง ซึ่งถ้าจะให้สรุปสั้นๆเกี่ยวกับการออกแบบแผนที่ของเกมนี้ก็คือ มันมีโครงสร้างที่ไม่ตายตัว ตึกที่มีหลายชั้นก็สร้างประสบการณ์การต่อสู้แบบรอบทิศทาง ทั้งเราและฝั่งตรงข้ามสามารถจู่โจมเป้าหมายได้จากทุกทิศ ก่อเกิดเป็นกลยุทธ์ในการบุกโจมตีและเข้าสกัดเตะตัดขาไม่ให้ทีมอื่น cash out ได้สำเร็จ และแน่นอนครับ ตามที่บอกไปในตอนก่อนหน้านี้ครับว่า The Final นั้นเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถทำลายกำแพงและอาคารได้ ซึ่งเกี่ยวกับการทำลายโครงสร้างอาคารเพื่อเปิดเส้นทาง ผู้เล่นก็สามารถใช้ได้ทั้งระเบิดค้อนของตัวละคร Heavy หรือว่าการหยิบถังระเบิดมาปาใส่ก็สามารถทำได้หมด โหมดการเล่นก็จะมีด้วยกัน 2 แบบครับ ระหว่าง Quick Cash ที่ผู้เล่น 3 ทีมจะต้องเอาเงินจากตู้เซฟไปยังตำแหน่งตู้ Cash Out โดยเงิน 1 ก้อนจะมีมูลค่า 10,000 แต้ม ทีมที่สามารถทำได้ 20,000 ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะการแข่งขันในแมตช์นั้นๆ และอีกโหมดการเล่นก็คือ Bank It ที่เราจะต้องฟาร์มเงินจากเซฟและเงินที่ drop จากการสังหารผู้เล่นคนอื่น ผู้เล่น 4 ทีมจะต้องแข่งกันสะสมเงินไปฝากที่ตู้ที่จะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ทีมที่สามารถนำเงินเข้าตู้ธนาคารได้ครบ 40,000 ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ ความสนุกของ Cash Out ก็คือมันจะมีรูปแบบการเล่นที่เราจะมีบทบาททั้งฝ่ายรุกและฝ่ายป้องกัน ในความหมายก็คือถ้าทีมของคุณผู้ชมเอากล่องเก็บเงินมาได้ก่อนทีมที่เหลือ ในตอนที่วิ่งไปยังตำแหน่งถอนเงิน ผู้เล่นทั้ง 3 คนที่ไปพร้อมกันก็ต้องปกป้องเงินที่ถือเอาไว้ให้ได้ โดยเฉพาะเพื่อนอีก 2 คนจะต้องคุ้มกันคนที่ถือเงินให้ปลอดภัยอยู่รอดไปจนถึงปลายทาง จากนั้นเมื่อเราฝากเงินได้แล้วนะครับ เงินจะไม่ได้ออกทันทีนะ แต่มันจะเป็นการนับเวลาถอยหลัง ทีมที่ฝากได้ก่อนจะต้องป้องกันไม่ให้ทีมที่เหลือมาขโมยเพื่อเปลี่ยนการถอนเงินให้เป็นของฝั่งตัวเอง นั่นเท่ากับว่าถ้าเวลายังไม่หมดแล้วเราสามารถเข้าไปช่วงชิงเงินในกระบวนการถอนเงินมาได้ กระทั่งเมื่อหมดเวลาเป็นเงินที่อยู่ฝั่งเราถูก cash out ออกไป ทีมเราก็จะเป็นฝ่ายที่ได้เงินแทน วินาทีที่เกิด cash out มันก็จะสามารถพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลาครับตราบใดที่เงินยังไม่ถูกส่งออกไป ทีมที่สูญเสียการครอบครองเงินเมื่อเกิดกลับมาใหม่ ก็จะยังสามารถช่วงชิงเงินกลับมา โดยการเปลี่ยนให้เงินถูกส่งออกในนามของทีมตัวเองได้นั่นเอง ส่วนความสนุกของ Bank It ก็จะให้ประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปพอสมควรนะครับ มันจะเกิดเป็นตัวเลือกกลยุทธ์การเล่นขึ้นมา เช่น การฟาร์มเงินจากการยิงผู้เล่นคนอื่น การหาเงินจากวิธีถอนออกมาจากตำแหน่งที่เก็บเงิน หรือว่าจะเป็นกลยุทธ์แย่งเงินมาจากทีมอื่น ยกตัวอย่างสถานการณ์แบบนี้นะครับ สมมุติว่าทีมผมยังเก็บเงินไม่ได้เลย ผมก็อาจจะเลือกวิธีการไปดักรอตรงตำแหน่งฝากเงิน แล้วก็ยิงกำจัดศัตรูที่ถือเงินไปฝาก จากนั้นเมื่อเงิน drop เราก็แย่งมาแล้วก็ทำการฝากเงินเข้าไปแทนอะไรทำนองนี้
Fortune. Someone else might, though. Ah, I love this part of our show. Who will get to the new vault first?
The Final นั้นมีกลยุทธ์กับรายละเอียดในการเล่นมากมายนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดจากประสบการณ์การเล่นของผมที่เล่น The Final มากว่า 10 ชั่วโมงก็คือ การเล่นเป็นทีมนั้นสำคัญมากๆครับ ผมสามารถบอกได้เลยครับว่าถ้าทีมเราเล่นแบบต่างคนต่างไป ไม่มีการสู้แบบเป็นทีมแล้วก็ โอกาสที่ทีมของคุณผู้ชมจะแพ้นั้นสูงถึง 92.5736% ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเล่นเกมนี้นะครับ อย่างแรกก็คือในช่วงเริ่มหัดเล่นช่วงปรับตัว ให้พยายามอย่าวิ่งไปคนเดียวครับ แต่ให้วิ่งตามเพื่อนไปพร้อม ๆ กัน เพราะมันอาจจะมีสถานการณ์ที่เพื่อนโดนยิงตายทว่าเราสามารถยิงกำจัดศัตรูได้ ผู้เล่นจะสามารถเดินไปชุบเพื่อนได้ทันที และการชุบสามารถทำได้เรื่อยๆ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณผู้ชมวิ่งไปคนเดียวแล้วตายขึ้นมาก็จะไม่มีใครชุบให้ หรือถ้าจะมีเพื่อนสักคนเกิดใจดีขึ้นมาอยากวิ่งไปช่วยเรา เขาก็จะต้องใช้เวลาประมาณนึงกว่าจะไปถึง แทนที่จะได้โฟกัสกับการทำภารกิจ ผมบอกเลยว่าตอนป้องกันตู้ Cash Out มี 3 คนช่วยป้องกัน คนหนึ่งยิง support คนหนึ่งวาง trap อีกคนยิงคุ้มกัน โอกาสสำเร็จจะยิ่งสูงขึ้นอย่างมาก การเล่นเกมนี้ผู้เล่นจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ FPS หลายเกมเปิดโอกาสให้เราแยกตัวไปเล่นโซโล่คนเดียวได้ แต่ว่าไม่ใช่กับ The Final แน่นอน ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้เหมือนกัน ผมแนะนำอย่างยิ่งว่าให้เล่นด้วยกันเป็นทีมครับ เกมนี้จะสนุกมากๆ อย่างผมเล่นคนเดียวก็เคยสุ่มไปเจอผู้เล่นคนอื่นที่เข้าใจโครงสร้างของเกม เขาก็จะวิ่งไปพร้อมกับเราแล้วก็คอย support กันและกัน ไม่ว่าจะเล่นแล้วแพ้ แต่ว่าแมตช์นั้นก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมาก เนื่องจากเกมนี้ไม่ได้วัดจำนวน kill แต่วัดเรื่องของการเอาเงินออก นั่นเท่ากับว่ามันก็จะมีการช่วงชิงจังหวะกันในระยะเวลาอันสั้น บางครั้งแพ้ชนะตัดสินกันได้ในระดับวินาทีนั่นเอง เอาละโดยสรุปจากประสบการณ์ของผมนะครับ The Final ผลงานจากผู้สร้าง Battlefield ที่อยู่ภายใต้การดูแลคุณภาพจาก Nexon ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกทีเดียวครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเข้าไปทดลองเล่นเฉยๆ แต่ว่าพอได้ลงสนามจริงๆ ปรากฏว่าเล่นแล้วติดเฉยเลยครับ ซึ่งผมค่อนข้างสนุกกับเกมนี้นะ The Final ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีติดเครื่องเอาไว้แน่นอน ตัวเกมยังมีรายละเอียดอื่นๆในเชิงของความสวยงามด้วยนะครับ ทั้งระบบ skin ที่มีความหลากหลายชิ้นส่วนให้เราปรับแต่ง มีอาวุธและ Specialization ที่เราต้องเล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อก และต้องบอกว่า The Final นะตอนนี้เพิ่งเข้าสู่ซีซั่นที่ 1 เท่านั้นครับ ถ้าดูจากข้อมูลผู้เล่นที่ถาโถมเข้าไป และกระแสตอบรับที่ค่อนข้างโอเค ผมมองว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกม live service ที่น่าจะอยู่คู่วงการเกมไปอีกนานแน่นอน นอกจากนั้นก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมที่สนใจด้วยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมนี้จนถึง 3 มกราคมปีหน้า ทาง AIS Esports Studio ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์จะเปิดให้ผู้เล่นได้เข้าไปทดสอบเล่นเกมนี้ด้วยสเปคคอมแบบจัดเต็ม แถมยังสามารถลุ้นรับรางวัลพิเศษจากตัวเกมมูลค่ารวมกว่า 250,000 บาทอีกด้วยนะครับ The Final ยังมี Discord Community คนไทยที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปจอยเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆได้ด้วยครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน Description นะ ท้ายสุด The Final เล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทั้งแพลตฟอร์มของ Steam Xbox Series และก็ PlayStation 5 ย้ำนะครับว่าเกมนี้เล่นฟรี และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมเลยครับเล่นเกมนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ